สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เรามาเจอกันเพราะความเชื่อเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Mantra ค่ะ ปาฏิหาริย์แห่งบทสวดมนต์และความเชื่อที่ทุกคนนะคะ จะมีความเชื่อที่เปลี่ยนไป และมีความสุขมากๆในการบูชาองค์เทพ และการเข้าถึงองค์เทพได้อย่างง่ายๆนะคะ Miracle Mantra นะคะแพตตี้เนาะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แต่วันนี้มาในบทบาทของเจ้าของแบรนด์ Miracle Mantra นะคะ นี่ด้านในกล่องทุกคนได้ไปนะคะ จะมีแบบนี้เลยนะคะ มีบทสวดที่ทุกคนจะเห็นอยู่ ซึ่งถ้าได้ไปแล้วเนี่ยสามารถสแกนเข้ามาแล้วพอสแกนเข้ามามาเจอแพทเนี่ยคุณก็จะเจอบทสวดที่ยาวแล้วก็ตัวใหญ่และสามารถอ่านได้ชัดเจนด้วยนะคะสำคัญที่สุดเลยใช้อย่างไรหลายคนคงอยากรู้แล้วนะคะ ในนี้นะคะจะมีอุปกรณ์อยู่ด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1 ตัวนี้นะคะเราขอเรียกว่าน้ำปรุง พรมสำหรับพรมองค์เทพ เพื่อให้เกิดความมงคล แล้วกลิ่นที่คุณได้รับไปแต่ละกลิ่น ก็จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ แล้วก็บางคนนะคะรู้สึกได้กลิ่นแล้วก็อาจจะรู้สึกว่านอนหลับสบายขึ้น ไม่ปวดหัวไมเกรน อันนี้ก็สามารถช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะของเราเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า benefit ที่แพทย์อยากจะให้ทุกคนได้รับเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการที่ฉีดพรมแล้วร่ำรวยอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ เราต้องการให้ทุกคนมีความสบายใจ แล้วก็มีความรู้สึกสดชื่น และที่สำคัญคือความเชื่อนี้จะทำให้ทุกคนค่ะมีความสุขนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวิธีใช้ทำอย่างไรนะคะ ในกล่องเนี่ยพอได้มาปุ๊บนะคะ ก็คืออันนี้คือจะเป็นน้ำปรุงนะคะที่เราได้มาที่บ้านของทุกท่านนะคะ ก็จะมีองค์เทพ หรือว่ามีพระพุทธรูปในบ้านเราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีว่าจะต้องแบบอุ้ยใช้ไม่ได้กับอะไรเลย ไม่มีข้อห้ามอะไรค่ะ เพียงแค่เรามีความสุขทุกอย่างคือโอเคนะคะเดี๋ยวแพทย์จะให้ดูว่าเราใช้อย่างไรนะคะ พอได้มาเนี่ยให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะคะ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณจุดเทียนดอกชบาอันนี้ แล้วตั้งอยู่หน้าองค์เทพของคุณค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวฝากนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าอันนี้คืออะไรค่ะ นี่คือไม้หอมที่สามารถกักเก็บความหอมได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยแพทต้องบอกว่าออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่อยู่ในคอนโด หรืออยู่ในบ้านที่ไม่สามารถจุดธูปอาจจะมีเด็กมีคนแก่ที่เขาอาจจะแพ้กลิ่นธูปซึ่งเอาจริงๆแล้วคนไทยเราทุกคนเนี่ยเราอยู่กับความเชื่อที่ว่าต้องจุดธูปถ้าไม่จุดธูปจะไม่ถึง อันนี้แพทบอกเลยนะคะว่าถึงค่ะนะคะ ต่อให้เราไม่มีธูปค่ะ เราไหว้พระด้วยใจน้อมจิตถึงแน่นอนค่ะ และไม่ต้องกำหนดด้วยว่าธูปกี่ดอกไม่มีนะคะ จริงๆแล้วในศาสตร์ของความเชื่อตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้ว เราไหว้พุทธเจ้าก็ไม่มีธูปนะคะธูปเพิ่งเกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น นี่คือไม้หอมที่เราจะกักเก็บความหอม แล้วนี่ก็คือของมงคล สมมุติว่าที่บ้านของคุณมีองค์เทพแบบนี้นะคะแพทย์ขออนุญาตหันไปทำให้ดูได้ไหมคะนะคะ เราจะฉีดพรมองค์เทพ สมมติว่าเราอธิษฐานจิตทำตามบทสวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดพรมองค์เทพแบบนี้นะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยนะคะ เราไม้หอมตัวนี้นะคะ ให้ใช้แทนกำยาน ไม่ต้องจุดกำยาน ไม่ต้องจุดธูปค่ะ เราใช้การอธิษฐานจิตกับไม้หอมอันนี้ได้เลยนะคะ ฉีดแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้เราอธิษฐานเหมือนเราใช้กำยานเลยค่ะ อธิษฐานจิตแบบนี้ค่ะ คุณอยากที่จะให้คุณรู้สึกสบายใจเรื่องอะไร หรือคุณอยากจะขอพรเรื่องอะไร คุณสามารถพูดได้เลย และพิเศษไปกว่านั้น ไม้หอมเนี้ยสามารถเป็นเหมือนของมงคลที่คุณสามารถพกติดตัวไปได้ทุกวันเลย ดีไหมคะ เหมือนเรามีองค์เทพติดตัวไปทุกวันเลย โดยไม่ต้องยกองค์ไป ท่านจะอยู่ในใจเราและอันนี้สมมติว่าคุณไปสมัครงาน คุณไปสัมภาษณ์งาน คุณไปสอบ คุณไปแข่งขัน คุณไปทำอะไรที่อยากต้องการกำลังใจอ่ะ ซึ่งในทางจิตวิทยาบอกว่ากำลังใจเกิดจากสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเองค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องไปหากำลังใจจากไหน ตัวคุณเองและไม้หอมตัวนี้จะเป็นกำลังใจให้คุณ ตัวแทนขององค์เทพและความมงคลพกไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปวางในรถไปวางที่โต๊ะทำงาน ได้กลิ่นตลอดทั้งวันเลย แล้วกลิ่นนี้จะทำให้เราสบายใจด้วย ลองดูนะคะ นี่คือสิ่งที่แพทต้องการจะให้ Miracle Mantra เป็นเหมือนตัวแทนของความมงคล ที่จะทำให้ทุกคนมีความเชื่ออย่างสบายใจ และมีความสุข โดยไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องอยู่กับความเชื่อที่ไม่ประกอบด้วยสติปัญญานะคะ ความเชื่อที่ประกอบด้วยสติปัญญานั้น จะทำให้เราหลุดพ้นจากความงมงายทั้งปวง ขอให้ทุกคนมีความสุขและได้รับปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ
Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya.